ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับก็ยังไม่สามารถนะครับพุ่งขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0044 บาทขึ้นมาได้นะครับก็ทำให้ ราคานะครับก็ปรับตัวลดลงมานะครับก็ปัจจุบันนะครับราคาของ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา 0.00429 บาทนะครับซึ่งก็ไม่สามารถผ่านในส่วนของจุดแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับเป็นจุดแนวต้านที่ 0.0044 บาทนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาเช็คบ่อยครั้งนะครับแต่ยังไม่สามารถข้ามขึ้นไปได้นะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต Luna Classic นะครับโอเคนะครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของ Luna Classic นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ แนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวรับจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่5ก็อยู่ที่ราคา 0.024 บาทนะครับแนวรับจุดที่6ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับแนวรับจุดที่7ก็อยู่ที่ราคา 0.0020 บาทนะครับและแนวรับจุดที่8นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับ ก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.048 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.053 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.060 บาทนะครับแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.069 บาทนะครับ และแนวต้านจุดที่6นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับและแนวต้านนะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของจุดนี้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับก็จะเกิดในส่วนของราคาของ Luna Classic นะครับมีแนวโน้มนะครับข้ามขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0044 บาทขึ้นมาได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับราคาก็จะปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0044 บาทนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาเช็คยังจุดแนวต้านต่อไปนะครับที่ 0.0048 บาทนะครับ ก็ในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับราคาก็จะปรับตัวขึ้นมานะครับ ตามเส้นนะครับก็จะยืนเหนือแนวต้านที่ 0.0044 บาทนะครับในส่วนของ กรอบราคานะครับโดยรวมของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับราคาก็จะปรับตัวขึ้นมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของกรอบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมายังจุดแนวรับที่ 0.0039 บาทนะครับซึ่งก็เป็นจุดแนวรับจุดที่1นะครับราคานะครับก็จะวิ่งแตะเส้นสีขาวนะครับและปรับตัวลงมานะครับในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็จะมีด้วยกัน2จุดนะครับก็ถ้าเกิดในส่วนของจุดนี้นะครับราคาเกิดมีแนวโน้มปรับตัวทะลุลงมาอย่างจุดแนวรับที่ 0.0039 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวรับจุดที่1นะครับสามารถทะลุลงมาได้นะครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่2นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับ ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับในส่วนของ การปรับตัวของราคานะครับก็ขอให้ราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวข้ามขึ้นไปนะครับในส่วนของกรอบราคา 0.0044 บาทนะครับ ก็ผมก็รอราคานี้อยู่นะครับในส่วนของจุดนี้นะครับรอณแนวต้านที่ 0.0048 บาทนะครับจากที่ผมวิเคราะห์รูปแบบกราฟนะครับราคาต้องปรับตัวขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.0053 บาทแล้วนะครับในส่วนของจุดนี้นะครับก็จากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับราคาก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถข้ามในส่วนของแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ ราคาปรับตัวร่วงลงมานะครับก็มาติดตามลุ้นกันต่อไปนะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับโอเคนะครับในส่วนของการวิเคราะห์คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่องคริปโตมนกันอยู่นะครับก็ขอกำลังใจนะครับคนละ1ไลค์นะครับในส่วนของจุดนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ จุดนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันด้วยนะครับในส่วนของการอัปเดตของผมนะครับ ก็ถ้าเกิดในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับและถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ